สวัสดีครับ สวัสดีครับโปรเตครับ
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับ
วันนี้เราสองคนก็มาคุยกับคุณผู้ชมนะครับในช่องทางของออนไลน์บ้างละเป็น Golf Trick Online นะครับหลังจากที่เราเนี่ยทำรายการช่วยแนะนำแก้ไขวงสวิงให้แฟนๆรายการ
ครับผม ฮะ ผ่านทางวิทยุ
ผ่านทาง FM99 มาบ้างนะครับ
ใช่
ซึ่งหลายคนก็ request เข้ามาบอกว่ามันเข้าใจนะแต่อยากให้โปรช่วยจับให้มันเคลียร์เลยได้ไหมเราก็เลย
อืม
เริ่มจัดทำรายการในรูปแบบของออนไลน์นะครับด้วยการเชิญแฟนๆที่มีปัญหาอยู่ให้เข้ามาเจอกับเราเลย
ครับผม ครับ
แล้วเราจะช่วยดูช่วยแก้ให้
เรียกว่าเจอกับเราตัวเป็นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผมโปรเจี๊ยบนะครับแล้วก็อาจจะมีอีกหลายๆท่านตามมานะฮะก็ยังไงก็แฟนๆรายการถ้าอยากเข้ามาแก้วงกับเราก็เข้ามาได้เลยนะครับจากที่จะได้ยินแต่เสียงในวิทยุหรือเห็นภาพในห้องส่งที่จากกล้องอะเนาะเห็นในห้องส่งแค่นั้นอะตอนนี้จะได้เจอกับเราตัวจริงๆจะได้เห็นภาพการแก้วงจริงๆจะได้รู้สึกถึงการแก้วงแบบที่มัน
ครับ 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 ครับ
เหมาะกับตัวคุณแล้วกัน
เพราะแต่ละคนเนี่ยปัญหาไม่เหมือนกันนะครับและการอธิบายในช่องทางวิทยุเนี่ยก็จะได้ในระดับหนึ่งละแต่ว่าการที่มาเห็นตัวแบบนี้แล้วแก้กันแบบนี้เลยเนี่ยจะได้รู้เลยว่าปัญหาเกิดจากอะไรแล้วแนวทางแก้เป็นยังไงเผื่อวันหน้าคุณไปเล่นแล้วมันพลาดอีกหลุดอีกจะได้ช่วยตัวเองได้ในเบื้องต้นก่อน
ใช่ครับ ครับ
นะครับช่องทางการสื่อสารนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับว่าอยากจะให้แก้เรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าหรืออยากจะมาเจอกับเราก็ทิ้งชื่อที่อยู่สถานที่เบอร์ติดต่อเอาไว้ inbox เข้ามาเลย
ใช่ครับ inbox เข้ามาเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยดีกว่าว่าเรามีอะไรมาแนะนำกันบ้างครับครับ
หลายคนเนี่ยเวลาตีกอล์ฟคิดว่า posture กอล์ฟเนี่ยมันคือการก้มลงไปตีลูกแต่จริงๆแล้วอ่ะ posture กอล์ฟแบบกับ posture ของกีฬาต่างๆเนี่ยมันเหมือนกัน ถูกไหมครับคุณเจี๊ยบ
ใช่ครับมันก็คือท่าเตรียมพร้อมนั่นแหละ
ใช่
เพียงแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องรู้เลยสำหรับคนเล่นกอล์ฟใหม่ๆเลยนะครับกอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่ประหลาดที่สุดในโลกแล้ว
อือฮึ
นะครับหลักการของเขาคือเอาสิ่งที่ไม่ถนัดมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ใช่ครับ
ไม่ใช่สิ่งที่ถนัดนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าถ้าเราเล่นกีฬาอื่นสังเกตไหมครับถ้าเราเตะฟุตบอล
ครับ
เรามองไปข้างหน้าแล้วเตะไปข้างหน้า
ใช่
ได้ไหมครับบาสเกตบอลเรามองไปข้างหน้าแล้วยิงลูกไปข้างหน้า
หยุด เราโยนไปข้างหน้า
แต่กอล์ฟไม่ใช่นะครับกอล์ฟเนี่ยแทนที่เราจะมองไปข้างหน้าแล้วยิงข้างหน้าไม่ครับเขาให้เราสวิงไปข้าง
เขาให้เราตีลูกไปด้านข้าง
ๆซึ่งมันฝืนธรรมชาติมากเพราะฉะนั้นท่าทางต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากมีคำกล่าวนะครับว่าวงการกอล์ฟเนี่ยท่า posture หรือว่าท่า set up เนี่ยสำคัญมากถึง 80% นะ
ถูก
สวิงเนี่ยมีส่วนสำคัญแค่ 20% เท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้
ใช่
set up ยังไงให้โปรเตอธิบายเดี๋ยวผมจะเป็นขออนุญาตเป็นหุ่นให้
นะครับโอเคอันดับแรกครับยืนกว้างเท่าหัวไหล่
ท่า ครับ ประมาณนี้
เอายืนกว้างเท่าหัวไหล่หรือหลายๆคนบอกว่ายืนกว้างเท่าหัวไหล่ยืนไม่ได้ balance ไม่มีก็ยืนให้สามารถสร้าง balance ได้ก่อนเนาะ
ครับ
นะครับเสร็จปุ๊บสิ่งต่อมาที่ทำคือ เราจะทำการเบนข้างหลังก้มตัว นะครับ ก็คือขออนุญาตเป็นด้านข้างแล้วกันพี่เจี๊ยบ
ครับ นี่นะครับ
ตัวตรงเสร็จปุ๊บเราทำการเบนครับ สังเกตที่เข็มขัดเข็มขัดจะต้องชี้ลงพื้น ไม่ว่ามุมองศาเท่าไหร่ก็ตามจะต้องมีแนวเข็มขัดชี้ลงพื้น นะครับ แล้วต่อมาเราทำการย่อเข่าน่าโอเค แต่ย่อเข่าไม่ใช่ย่อเข่าเราโทษนะครับไม่ใช่ย่อเข่าแล้วทิ้งตูดอย่างนี้นะครับ ไม่ได้นะ
ล้มนะหรือว่าย่อไปข้างหน้าที่ถ้าผลักนี่ไปตกเลยนะไม่ได้นะ
ล้มนะ ไม่ได้นะ
ย่อแล้ว พับตัว
ย่อแล้วพับตัวย่อนิดนึงนะครับ แล้วก็ทิ้งแขนลง เมื่อเราทิ้งแขนลงปุ๊บแล้วเอามือสองข้างมาจับพร้อมกัน นี่คือตำแหน่ง posture ในการจับ grip และการ set up ที่ถูกต้องและเหมาะสมกับตัวของท่านนักกอล์ฟหรือตัวคุณนะครับ สังเกตว่าแนวหัวไหล่มันจะชี้ตรงนี้ ตรงปลายเท้าเสมอนะครับ ถ้าเรามุดโทษนะครับหัวไหล่อยู่หลังปุ๊บไม่ได้แล้ว หัวไหล่ต้องอยู่ปลายเท้าเสมอนะครับ
นี้ก็ไม่ได้
ถ้าเน้นนำหน้าเกินไปก็ไม่ได้ นะครับ ต้องอยู่มันปลายเท้าเสมอ อาจจะมีเลื่อนมาได้นิดนึง เพราะว่าไม้มันก้านยาวเนาะ
ครับ
มันจะต้องประมาณนี้ครับ อันนี้คือ posture หลักๆ ง่ายๆ ของการเล่นกอล์ฟ หลายคนถามว่าจะให้ความรู้สึกเหมือนยังไง เหมือน squat เหมือนเวลาเราจะชูตลูกโทษ ใช่ เหมือน squat อ่ะ เหมือนเราชูตลูกโทษบาสเกตบอลสิ เหมือนกันเดียๆครับ ไม่ต่างกันเลย
นะครับ
อย่าเข้าใจผิดว่าเวลายืนกอล์ฟต้องก้มนู่นก้มนี่ไม่ต้องครับ มันแค่พับตัวลง ย่อเข่า สร้าง balance ให้ดีเหมือนเราจะกระโดดไปข้างหน้า นิดนึง
balance ให้ดีก็คือ ลองเช็คตัวเองนะครับยกส้นเท้าได้ไหมได้ยกปลายเท้าได้ไหมได้ โดยที่ไม่ล้มขยับได้ซ้ายขวานิดหน่อย
ใช่ครับ
โดยที่ไม่ล้มนั่นแหละคือการ balance ที่ดีแล้ว
ถ้าเป็นเด็กญี่ปุ่นสมัยก่อนเขาจะสอนให้ยืนท่าซูโม่เหมือนกันเลย
นะครับ นะครับคล้ายๆประมาณนั้น
นะครับผม
ทิ้งมือลงไปนะครับโดยที่ไม่ต้องเกร็งสบายๆแค่นี้เอง
ครับผม อ่ะลองไปทำดูครับ คุณจะสามารถยืนตีกอล์ฟได้ง่ายขึ้นและสบายขึ้น
ครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับยืนตัวตรงความกว้างเท่าช่วงไหล่นะครับเสร็จแล้ว เบนตัวลงไปนะครับผมใช้คำว่าพับตัวนะครับไม่ได้ก้มให้หลังงอนะ
ฮะ
พับตัวลงไปแล้วค่อยย่อ
ย่อเข่า
เช็ค balance ยืนด้วยเท้าทั้งสองแบบมั่นคงแล้วก็ทิ้งแขนลงไปสบายๆเพื่อการจับ grip แค่นี้เองนะครับแค่นี้เองนี่คือท่ากอล์ฟเบื้องต้น